เอาตรงๆถ้าว่าสิปืดเลยนะ โอเคตรงแล้ว โอเค เกิด มามา ครับ โอ้ โอ้โห ได้อย่างสบาย พักบ้านยัง
คันว่ามาช่วงนั้นนี่พอดีนะ แต่นี่มันสองโมงแล้วจักว่าตาสองโมงแล้ว
มัน สองโมงเนาะ
อ่า แล้วก็เบิ่งมุกกันแล้วฉันนี่โอ้โหโหลูม
โอ้ย่างจนเซ็นนะเมื่อย
โอ้ยหิวข้าวกับพ่อผู้
ไปกินน้ำร้อยจะปวดคือสิมีแห้งเพิ่นว่า
ครบเนาะ โอเค อ่า นับเบิ่งอีกน้ำกัน
ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่อัมพร ทั้งพ่ออัมพรและแม่ติ๊กเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อและแม่หลายๆก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงทั้งสองความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีเจ้าให้มาสำได้ก็กอบคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
โดยพอพรเนาะ สาธุเนาะ
ธุ ก็ขอบบุญขอบคุณทางบ่าวต้าหลายๆเด้อสา
โดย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 สาธุ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า ไม่มาฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนของตานุ่มเราเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้
ฮอดนี่ก็ได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอาจะว่าลองเบิ่ง
นี่ฮอดนี่ก็ได้แล้วนี่ดึงลงเลย
เนาะ
อ่า
อ่า
ฮอดนี่ก็พอแล้วลูก
เอาแต่วิชาการนะเด้อ
อ่าบอกก็เนี่ยเจอแล้วมาอันเจิมนักนี่ให้ตะนุ่มนี่นี่
เอาตรงๆถ้าว่าสิปืดเลยนะ โอเคตรงแล้ว โอเค เกิด มามา ครับ โอ้ โอ้โห ได้อย่างสบาย พักบ้านยัง โอ้ โห เป็นไรตานุ่ม โอ้ยสบายดีสบายดี โอ้ยสบายดี อ่าโชเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถือว่าเก่งอะไรรถเพิ่นพากันเว้าเขาเว้าเวียด
แบบลงเลยแบบบริปิดเครื่องเลยบ่
ปอนะ อ่าชาวาคืออัน มันบวมๆนี่เรียบร้อยเลยนะ บัดบัดบัดขึ้นบัดขึ้นหลายคนเนาะบัดลงบัดลงหน่อยคนบาทนี่พอแห้ง อ้าว
ไอ้นุ่มแล้วเนาะไอ้นุ่มแหละ
ย อืมใครอยู่อ่าไอ้ช่างเพิ่นกลับมาตะนุ่มเราก็ได้เติมสติงเลยเด้ตะนุ่มกะ
สร้างยังไม่เติมสร้าง
ฮะ
สร้างยังไม่เติม
ทางยังไม่เติมอยู่ ก็เฮ็ดเวียกก่อนแล้วจังเติมเนาะ ว้าว ก็เฮ็ดเวียกก่อนล่ะ ไปเติมก่อนมันก็โย เออก็งักบ่แห้งแล้ว โดยโดย <laughs> สามมุกดาเนาะ จังไดเผาน้ำลูกบ่ทางนั้นก็ได้
ลูกน้อยหอยคาคือกัน
เพิ่นเอามาอยู่แล้วว่าเวียดได้กระปูนะ
เอามาอยู่สองแก๊สเนาะ
โอ้ ป้าจังได๋เล็กมันหักบ่ เล็กมันหักบ่ นั่นน่ะ
ไอ้นุ่มเตรียมเลยไหมื
อ ม
เบิดแล้วเบิดได้ถ่านเจ้าโย่แล้วป่ะ
เอาตัวนี้ของเฮาตัวนี้ตัวนุ่มเอาไปตัวนี้
พูดของเจ้าเลยเนาะ
อ่าเป็นของเฮาแล้วตัวนี้ปูแปด อึ๊บอ่า สิบ โอเค อ่าโถ
มาฮอดจอดถึง อย่างดีบาทนี้ ได้ครบอยู่บ่นับดูเล่มมัน
อ่านับ นับนับเบิ่งน้ำกันเด้อไอ้ช่างเด้ออ่าไม่ตัวใดมัน
ด้วยแม่นุ่มจะมีจักเซน
เจ้านี่แหละ นับเบิ่งน้ำกัน
ด้วย
สิบปลาย
ปลายเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละประมาณ
ไหนเดี๋ยว
อ่าบัดเพิ่นดึงลงเฮาก็นับน้ำ อ่า
ครบสิบสองตัวเนาะทั้งเบิดทั้งมวล
แม่น
อ่า แต่ว่าบ่ครบก็ยันเพิ่นเอาไว้ลงไว้นำ
อันนี้ อันนี้ไม่น่า นี่นี่ไม่น่าสิบสอง
เฮือนผู้ชมผู้ชาวนั่นแหละ <laughs> จองกับแขวญาติก่อนเนาะ
ครบ
ครบเนาะ
ครบเนาะ
อันนี้นี่ไม่อันอันนี้นะตัว
ตัวตัวเปลี่ยนเห็นบ่
บออ่าตัวตัวนี้นะได้ต้องได้ต่อบ่นี่ หรือว่าไม่อย่างมันเดี๋ยวนี้นะพากันงงต่อบ่โอ้อันนี้เราไม่ตัว ลวงลวงทางยาวมันนะ
ยาวสามห้อง
โอ
เก้าเมตรได้ไหมไม่ห้าเมตรหรอ
้ อ่า
แม่
โดยตาม
ห้าเมตรมันเหลือเมตรหนึ่ง
โดย
เอาลงนี่เลยก็ได้
เออ
นี่เลยก็ได้
เออ
เพราะว่ามืออื่นเพิ่นก็มาเฮ็ดอะนะ มืออื่นมืออื่นได้มาเฮ็ดอยู่ที่ช่าง
จังไว้เนี่ยเนาะ
มามาเลยมื้อเช้านี่บ่ให้บ่
โอ้โอ้ยเนาะเพิ่นเฮง
บอกว่าตาอยู่ตัวช้างมันนะว่ะ
เพิ่นเฮงมาถ่ายเช้าแต่เพิ่นโทรอยู่พี่น้องเนาะ มาแล้วบ่ท่านโอ้ยว่าเนาะอ่าไปเวียกไปงานก่อนก็ได้ว่าท่าน บอกเพิ่นอยู่ <laughs> กะ คือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศก็ครึมๆอ่าอ้ำๆครึมผ้าครึมพลพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะก่อนอื่นทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวต้าในเด้อพี่น้องพอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอ่าเอาไม้ลงก่อน โอน เบิ่งได้อ่าไม่งอดแห้งหลายครับน้ำกองไม้นะ
ตายได้ระวังเด้อ
<laughs> นี่แป๊บพอแห้งแล้วเนาะ
ครับขั้นตอดตอดในนุ่มก็บ่เป็นหยังดอกยันได้ตอดพื้นนะ
อ่า แม่นมันให้ตะนุ่มผู้ผู้ได้เติมพี่อันว่าคนนะเนาะ
อ่า
อืม
อ่า มาหักแล้วนี่กับบาดนี้
เอาไว้
ฮะจังไดอัน คือมีเล็กมีอย่างมันข้างแน่น่ะ
ไป
อ่า
ไป
อันนี้นี่คือไม่แปรไม่ตอกสังกะสีนั่นเนาะ
จัดไว้เป็นชุดไผ่ชุดมันแล้วเนาะ
เป็นไงสร้างงามอยู่ป่ะ
งามงาม
งามเนาะ
โอ้มันตอดหัวได้เนาะ
มีไม้ยางได้ที่เพิ่นว่า
ถือจังว่าอันนี้ใช่เนาะห่มนี่แค่มาถึงครับพอดีแข่งแดดเลยบ่เป็นหยังดอก
เฉพาะเราจังว่าว่าสองโมงพูดไปได้สามโมงพูดไปได้ก็เอาเผาไปแล้วป่ะ
เออ คันว่ามาช่วงนั้นนี่พอดีนะ แต่นี่มันสองโมงแล้วจักว่าตาสองโมงแล้ว
มัน สองโมงเนาะ
อ่า แล้วก็เบิ่งมุกกันแล้วฉันนี่โอ้โหโลม อยู่นี่อยู่นี่ครับเลยพี่น้องเลย
อืม เบิ่งเบิ่งหนึ่งสองสามสี่
พี่น้องไอ้นับเด้อไอ้นุ่มเด้อนับเบิ่งน้ำเด้อ ใจเพิ่นมาแล้วว่าบ่ครบบ่ได้ได้
ลงไปแล้วหนึ่งสองสามสี่
ตอนเพิ่นอยู่น้ำนี่แหละ
ห้าหก หกแล้วเนาะ เออนับเบิ่งตอนนี้ได้
เพิ่นเมื่อนะว่าบ่ครบนี่แม่นเรียบร้อยแล้วได้เจ้าได้ซื้อเพิ่มเองนะ
กันแหละ
แต่ว่าบ่ยากกบเลยนะพี่น้องเนาะไม่นี่ แต่ว่าเฮ็ด ผ่านมาแถวสวรรค์ก็บ่ค่อยได้กบดอกไม้นะมีแต่เพิ่นจับขึ้นใส่เลย
ไม่มันได้
เพราะว่า แต่ข้าวตะกี้แหละเพิ่นเลื่อยมือเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาตินะเลื่อยมือเฮาเอาดาบซอยเองแหละมันมันเป็นคลื่นพี่น้องเอ้ย มันบ่อยากงามอันนี้มันแบบใหม่มาจากโรงงานเลย มีแต่ว่าบัตรจับขึ้นใช้มันขาดมันเหลือบ่พอตัวใดเลย อ่าเจ้าบอกเพิ่มเติม อ่า เพราะว่าเออถ้าว่าตัวใดมันบ่พอหรือว่าตัวนี้มันบ่คักบ่แน่จังใดก็ บอกเนาะ ว่าคนเฮามันมีผิดพลาดกันได้ได้พี่น้อง อ่ามีผิดพลาดกันได้ บ่ติบ่ว่ากันพี่น้องเคยพลาดแล้วก็แก้ไข สัมภาษณ์ตัวปูนแล้วห้อยอยากหน้ายุ่งอยู่เลยเนาะ พลาดตัวปูนแล้วไม่ใช่ได้ทุบกบเนี่ย แต่ว่าพลาดอันว่าไล่ไม่พิษแล้วเออจังสิว่าได้ไปซื้อมาเพิ่มจะมันบ่
ช่วงช่วงตอนเห็ดไทยอยู่เนาะ
พอก็ได้ ฮะ
ช่วงตอนเห็ดไทยอยู่
เออท่วงตัวเฮ็ดเอาแหละ
มันถึงได้แก้ไขง่าย
ตัวใดขี้ไล่บ่ต้าสิท่วงรถ
ช่วงได้
ท่วงได้บ่เออใครอยู่ฉัน <laughs> เนาะ ท่วงได้เพิ่นว่าอ่ะเนาะให้เพิ่นเอาลงก่อน ตัวใดบ่ถูกใจตัวใดบ่คักก็บอกเพิ่นว่าเนาะอ่าเฮ็ดจังใด แต่ว่า ก็สุดสีมือไผมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็เว้าพื้นเฮ็ดเฮือนหรือว่าพื้นสร้างเนาะ ก็แบบวิชาการไผมันคือบ่ต้าเว้าแหละการไล่ไม้ไล่ตอก หรือว่า ไม้นาใหญ่นาน้อยคือกันนะวิชาการของไผของเราเนาะ อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนาะทางบ่ต้าเองก็ อ่าขอกราบขอบมุกขอบใจอ่าขอบบุญขอบคุณเนาะทางพ่ออัมพรแล้วก็แม่ติ๊กเนาะ ฮะ ไม่งอตอนเลย โอ้ยเนาะ อ่าทาง พ่ออัมพรกับแม่ติ๊กเพิ่นก็ตั้งใจเนาะตั้งใจไว้แล้ว จังได้จังใดก็อยากให้ทาง หมอหนุ่มสาวต้านี้เนาะได้เฮือนได้ซ่านเพิ่นว่าอ่าได้ที่อยู่อาศัยเนาะบ่ได้สนได้เศร้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าคือเว้าแหละเนาะลูกยังน้อยแน่พี่น้อง อ่ายามเดือน เก้าเดือนสิบมาในห้วยฝนตกลิ้นมาในป้าโทกระท่อมน้อยกระตูบน้อยแล้วนี่ ยัน เชไปอยู่จักยามนั่นห้วยมันตกดูมันบวมได้บาดนี่ แต่ว่าคืออัน เฮือนนี่มันต้องได้เอาดินเข้าไปเพิ่มได้เนาะตะนุ่มเนาะ
เพิ่มกับหลายแล้ว
อืมเพิ่มอยู่นะเพราะว่ามันจังบรุบแห้ง ฮะมีแต่ว่าเพิ่นเอาไม้เอาหยังลงแรกก็จังสิจ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดะครับ
ว่าแม่
โอเคเนาะลงเรียบร้อย เดี๋ยวว่าครบบ่ อ่าครบเนาะ เป็นยังไงใช่ไหมก็โอเคอยู่เนาะ
เออโอเคอยู่งาม
โอเคอยู่โอเคอยู่ถือว่ากะว่าพอแม่นบ่
พอ
อ่า กะว่าพอเนาะ อืมเอาพอพอบ่พอกะจับใส่เบิ่งก่อนนะเนาะ
คันบ่พอกับประมาณ ตัวเส้นตัวนี้มันแหละที่บ่พอแบบเส้นที่ ควันอย่างมันประมาณนี้แหละบ่หืลายพอ
อ ม เส้น
เอาอะไรเพื่ออะไรดอก
เส้นสองเส้นน่ะเนาะ โดยโดยเอ้าเนาะมีแต่มาสิ มีแต่สิจ่ายเงินเพิ่นนั่นแหล้วบัดนี้ เฮ็ดจังได๋ซะเนาะ ปอโธ เนื้อเนื้อ ตัว ตัวหน้าสิบห้านี่ต้องได้ต่อว่าซั่น อ่าไม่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 ต่อมันนี่เนาะ อ๋อเพิ่นแนมมันเบิ่งน้องแววตากินมีบ่ฮะ แนมเบิ่งน้องแววตากินมีบ่ฮะ
เออสนใจเขาได้ เนาะ
อ๋อโธ
Let's go let's go
เพิ่นมาแต่ไทยพุ่นจักน่ะแม่นบ่
เหลือลาว
ฮะ เพิ่นคนในบ้านนี่บ่ บ่
บ่คนนั้นแบบเพิ่นมาเวียก
บ่ก็เดียวว่านี่นะเนาะเป็นได้แซ่บอยู่บ่
ข้าวกินข้าวก็มี
โอ้
มีข้าว
มีดีดอก
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในช่วงแบบ ทรมานพี่น้องในช่วงนี้ช่วงแบบซอย
สด
ช็อตบ่ช็อตแห้งขนาด ครั้งแรกก็ได้เนาะ อ่ะกินกินกินซะ มาพี่แหละเฮาเนาะ โอ้ เบิ่งเบิ่ง ตะนุ่มมาจับกล้องให้นะตะนุ่ม เนาะ อ่าใส่ตะนุ่มก่อนพี่น้องเอ้ย หายแวบกับตา เรื่องแต่นุ่มเนาะบ่แม่นเงินเฮาเป็นเงินเพิ่นแล้ว
เอากันจ้องมาในเท่า
แต่ว่าไว้นะนะ
เนาะถือว่านับเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าบอต้านับแล้วพี่น้อง อ่าบอต้านะ อ่า
โอ้โห เป็นมัดเลย
ไอ้ท่านมันเหลือกระเบงของพี่เด้อ
อ่า
นับมันก็ยาวให้หลายเติบแล้ว
เจ้าได้เอาเจ้าทางทางแดด
ใครใครอยู่อัน
เอ้า
นับเงินเนาะ
เพิ่นคือกลับมาน่ะ
ฮะ
เพิ่นกลับมาเอ้า
เอากันจ้องกันนึกว่าช่าง
เอ
ไอ้ผู้นั่นนี่จะบอ
มัน
อ
กว่านั่นน้ำกันบ่อ๋อ
ได้งมหมองนี้ก่อนมัน
อืม
จังเป็นเฮ้ย
น่ะ โอ้เนาะ
ลงไม่บ่
แต่ผมเป็นอ่ะผมเป็นอันมาเวียนน้องแววตาบ่เนาะ
สงสัยอยู่สงสัย
เพิ่น
โอ้โห
เสือสองตัว
โอ้โดยเนาะขอบใจขอบใจ โธ่ โอ้ผัวสีดำเมียสีเขียวแล้วฉันเนาะ
เสียเสียหมดแล้วนะ
เสือแถบ สิบหกล้านสามแสนสามพันกีบแต่ว่าสามพันนี่ ขอแล้วน้ำอายเพิ่นเนาะเอาเอากลมๆเด้อประชา สามแสนเพิ่นว่า อ่าเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ฮอต
ก็ยังให้โทรศัพท์คอยบันทึกคลิปแล้วเด้ข่อยอันนี่เนาะ น้องกระตามามึงดูฮะ เจ้าอันผู้จับกล้องให้บ่ใต้นะ
อืม
ไม่กันชัน
ขากะลีดิ
เอาตากล้องเพิ่นนี่
แต่ว่า ตัวนี้นี่เป็นแหลบไว้แล้วเนาะตัวนี้เนาะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกปลายมัน ครบเนาะอ่า ครบเพราะว่าตัวนี้ยังบริแกะเลยออกมาจากธนาคารเลยฮะ
ตัวนั้นเด้ตัวเป็นแหนม
พอดีเนี่ยได้
ตัวเราแรกกะ อันละสิบล้านนะอ่านั่นก็สิบนี่ก็สิบชาวเอาตานับนั่นนะแล้วก็ให้เพิ่นนับคืนเบิ่งยังปลายมันบัดนี้เคาะปลายให้ให้เพิ่นก็เด้อ
ตัวนั้นก็ชิปตัวนี้ชิปมันก็เช้าปลายพุ่นแล้ว
เออเนาะอันละห้าอันละห้า
โอ้ยดองนี่ก็พอแล้วนะ
ออกไปเนาะสามสิบแน่เนาะไอ้หนุ่มเนาะ
อืม
แม่นแหละ
โอ้เนาะอันละสิบติ
เช้าหกล้านปลายพุ่นแล้ว
อืมเนาะ ฮ่าเด้อ บ่พาเว้าดอกให้เอาให้เพิ่นนับก่อนน้อยๆเพิ่นสิลืม บ่เวียดไปรถบ่ บ่เวียด ไปรถบ่ เออเอาเอาเรียบร้อยมาให้เพิ่นแนมรถฮะ อ่า สามขวดแต่นุ่มหมอนับเราได้กินสติงเลยแต่นุ่มฮะ สามขวด
แล้วแต่ <laughs> โอ้ย่างจนเช็นนะเมื่อย
โอ้ยหิวข้าวกับพ่อพูด
ไปกินน้ำร้อยจะปวดคือสิมีแห้งพุ่นว่า
ครบเนาะ โอเคอ่า นับเบิ่งอีกน้ำกัน อ่าเพื่อความชัวร์ อ่าเพราะว่า เมื่อบัด
เท่าไหร่ก็ตัวนี้
ฮะ หกล้าน
ตามนี่แหละ
โอ้ โดยแม่นแล้ว หกล้าน เอาออกนับที่ละหัวก็ได้เนาะ
แดดเดี๋ยว
ยังจะไปส่งใช้ต่ออีกบ่
จัก
เอออันนี้อันนี้ยังบัดนี้ยังยังบ่มีทางไปเนาะ นับจนกลัว
ตัวใบห้าสิบนี่แล้วบัด
นั่นแล้วก็เดียวกัน
ตัวใบห้าสิบนี่แนมนี่แนม
เออเอาตัว
เอาไว้ตัวนี้เอาไว้
โอเค
นับเบิ่งเนาะ
<laughs> เออครบบ่เนาะ โอเค
จ่ายเงินจ่ายอย่างเรียบร้อยครบอยู่บ่
ครับยังนับอยู่นะ
บ่ได้มีทอนบ่ ถ้ามีทอนทอนมั่งนี่ก็ได้
นี่
เนาะ เหลือโอ้ย
โอเคครบเนาะปลายมันบัดนี้อัน
อ่ะเนาะบอต้าเนาะ
อ้ายแล้วบอกเจ้าอยู่บ่
บอต้าจ๊ะ
อ่าค่อยขอเช้าพัน
แม่นแหละบอก
อ่า อ่า
เออโอเคเสร็จเนาะอ่ะป้ากัน
จ่ายเงินเนาะก่อนกลับพี่น้องเอ้ย
อ่านี่ให้ไอ้ช่างแล้ว ไอ้ช่าง
มือกล้อง <laughs> มือกล้อง
<laughs> <laughs> อ่า
เอ้ามาอีกแล้ว ถึงได้เย็นน้องแววตารีบยักอันนี้
อ่า ย่านเดี๋ยว
ใช้ยังบ่จื้อก็บ่จัก
ย่านอ่าย่านอันมามาเบิ่งอันผู้สาวกินมี่ที่นะ <laughs> เนาะ อ่า สามแสนฝ่ายหนึ่ง สอง นี่ข้อขอดใส่บาตาเองก็ได้ เพราะว่า เล็กกระปูมันแน่ อ่าลืมบอกพ่อเพิ่นเล็กกระปูนะแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะพ่ออยู่ยังได้อยู่ อ่าหนึ่งแสน สองแสน สามแสน ขอบใจหลายๆเด้อโดยโดยโดย อืม เดินทางปลอดภัยเนาะขอบมุกขอบใจหลายมีอย่างเดียวเอาน้ำอีก <laughs> อ่า แถมเสื้อซองโตไปฉัน อ่าสิบหกล้านสามแสนสามพันเนาะแต่ว่าสามพันบาตา อ่าลุดขอลุดน้ำอ้ายเพิ่นอ่าเอาเจ้าถือไว้ เนาะ ไปบัดนี้มาหาลูกหาเมียพี่แล้วเพิ่นนั่นนี่เรียบร้อยแล้วก็ได้ อืมเอาเอาเสือเสือพร้อมนี่ อ่า เสือพร้อมเสือพร้อม มันพอดีอ้ำอ้ำเดดพี่น้องเอ้ย
ฮอตแท้นี่
มันพอดีอ้ำอ้ำเดดมันหลุด
กั้งให้
ภาพก็บ่อยาก
คุณหนู
ภาพก็บ่อยากงามปานใดยังว่าอยู่ อ้าโธ่ เนาะโดยโดย
ใช่นะ
อ่า
ใช้ชีดปั่นเมียนั่นได้อันเสียนะ
อืมใช้อันมักสีได้ติ
ลองลองแบกกันเบิ่งดูนะ
อืมอืม
เพิ่นบ่นุ่งดอก
โอ
เฮ็ดได้ไดบ่นุ่ง
้
เด้
จะไว้ห่อหน้าบ่
<laughs>
ฮะ
อ่ะ
เย็นว่ายามดำไห้ดำนา เอออืมอืมอ่ะเนาะเพราะว่า ถือว่าสำเร็จอ่าในภารกิจซื้อไม้มื้อนี้มีแต่ว่าจังซั่นก็ ให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะขอบมกขอบใจทางพ่อกับแม่แล้วแหละ พ่ออัมพรกับแม่ติ๊กเพิ่นเนาะเอา
โดย
อ่า
เหนียวมือแน่ โอ
มามาพี่ก็ได้ตัวนี้เออมาเดี๋ยวปอตาสิเก็บไว้
้ ก็ฝากขอบบุญขอบคุณทั้งแม่อัมพร ทั้งพ่ออัมพรและแม่ติ๊กเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อและแม่หลายๆก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงทั้งสองความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเจ้าให้มาสำได้ก็กอบคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยพ่ออัมพรเนาะ สาธุเนาะ
ก็ขอบบุญขอบคุณทางบ่าวต้าหลายๆเด้อสาธุ
โด ยโดยโดยโดยสาธุเอาขอให้ประสบผลสำเร็จไว้เนาะ อ่าแล้วก็ มื้ออื่นทั้งเขา ไอ้สร้างเนาะไอ้สร้างเพิ่นว่าเพิ่นสิมาลงมือเฮ็ดจังเลย กระทา อ่าเบิ่งท่าชมอ่าไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่านี่ต้องได้เสริมพี่น้องเลย อืม นี่ ได้เสริม ได้เสริมจัก ได้เสริมใช้เพิ่มจัก จักสองรถพูดมาจัก อ่าได้เสริมใช้อยู่ได้นี่เพราะว่า แต่ว่าตกลงมาแห้งๆอีกบ่แรงนี่ยังสิได้
โดยโดย
ยังสิยุบลงอีกกว่านี้อยู่นี่ฮะ
มันก็มีผิดมีพลาดกันทุกคน
อืม ฮะ
ว่าถามจ้างเพิ่นแล้วว่าถ้าเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังก็ท่วงได้อยู่หรอวะว่าแต่มันบ่คักบ่แน่ว่า
เออ อืมโอ้มันแล้วยังท่วงเลยได้มั่งแน่เนาะ
เออนั่นแหละจังว่านะ
แต่ว่าจังได้ฉันมื้ออื่นเลยบ่ไอ้
มื้ออื่น
แม่นแหละมื้ออื่น
เออมื้ออื่นเลย
มาแล้วมื้อเช้านี่มันบ่มีไม้มาถึงสิบโมงมื้อเช้า
อืมมันมัน มันช้าเมื่อเช้านี่
เลยพากันมือ
เออ สรุปแล้วจะจะคนก็จะจะมาเฮ็ดนะ
สี่คน
สี่คนเนาะโอ้ไม่ไหวอยู่นะ ปกตินี่จุ๊มอ้ายเฮ็ดประมาณจักมื้ออันขึ้นโครงหลังคานี่
มันขนาดหลังของมันบ่ซ้ำกันเด้
อืม
บางทีมันใหญ่น้อยบ่ซ้ำกัน
โดยโดยแต่ว่าทีแน่ๆก็บ่เกินสามสี่เนาะ หรือว่าเป็นทิศ
โอ้ทิศมึงก่อนสิแล้วอยู่บ่ไปทิศ
โอ้เอาทิศนึงยังบ่แล้วอยู่หมายถือว่าละเอียดละอออยู่ได้ฉัน เว้าแล้วก็นึ่งมานะเครื่อง
เนี่ย
บอกเดี๋ยวรถมันกลับเข้ามานี่คือเสียงปื้ดปื้ดเข้ามา
อ่าเครื่องมือมันบ่ครบเด้
มันกลับบ่ได้แล้วเราพาไปเชื่องเด้
บ่ว่าบ่มีไฟฟ้า อ่า คำว่า คำว่าเจ้าอัน
ไปไว้ห้องน้ำหมดแล้ว
คำว่าเจ้าอยากได้ไฟฟ้าเด้อและแม่น ตัวใดมันจำเป็นแท้นะและแม่น ขอต่อน้ำน้องหมู
บ่คันบ่ได้บ่ได้ก็ใช้อันเลื่อยมือเอาก็ได้อยู่เพราะว่ามันบ่ได้มีแต่ปาดคาบกันซื่อๆบ่ยากบ่ได้ดอก
อ่าเอาอันนั้นแหละจังว่าก็บอกไว้นะแล้วก็ให้ตานุ่มพ่อมาแล้วไปเว้ากันเพราะว่าพี่น้องกันอยู่เด้กับน้องโมแล้วก็ค่าพื้นค่าไฟพ่อเพิ่นก็ว่าสิ เออเนาะสิช่วยดอกนะตัวใดแบบว่าเออมันใหญ่มันยังแบบว่า มันตัดยากสินะ แต่ว่า แนวใดก็เด็กให้รถแล้วมัน <laughs> อย่างมันขี้ไล่ อืม
ได้อยู่ดอกเอาน่ะตัดเอาก็
โดยโดยเอาก็มีแต่ว่าเอาคักเนาะเอาซ้ำที่ วิชาการแล้วแหละ <laughs> อ่าดีใจนำเด้อตานุ่มเด้อ โดยโดยอ้ามีแต่นั่นแหละสร้างสร้างเลยมีแต่มืออื่นพ่อกันไหมเฮา โดยเนาะสบายดีเด้อฉันเด้อโดยโดยโดยสบายดี อ่าเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดทางบ่ต้าเองก็ คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจังได้เมื่อชงสร้างบ่ โดยเอาตามสบายใส่ตามสบาย
เอามาแล้วก็เมื่อช่วงอีก
โอ้ไปหาเพิ่นมาแล้วก็เอาเพิ่นเมื่อแล้วเฮ้ยเนาะ อ่าบ่ได้ได้เนี่ยนี่ อ่ะจังใดก็ขออ่าขอบมุกขอบใจเนาะพ่อกับแม่เด้อทางบ่ตาเองก็ได้ขอให้พ่อกับแม่เนาะอยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆสุขกายสบายใจเดินทางไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพ่อกับแม่เด้อเนาะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนจงอยู่ดีมีแห้งมีความสุขเนาะอ่าขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยส่วนที่เหลือเนาะก็ถือว่ายังหลายอยู่เป็นบานวงกบเป็นแห่เป็นทรายเป็นคาช่างก็ได้บาทนี่แต่ว่าแล้วโค้งหลังคานะพี่น้องเอ้ยยังอีกหลายขั้นตอนอยู่อ่าถ้าว่ามีเนาะ ทางทีมงานเขาอ้ายเพิ่นหรือว่าทางเบาจิตเบาแสนหรือว่าทางใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ๋ยก็สมทบช่วยกันเนาะบ่ได้ติบ่ได้ว่าพี่น้องเอ๋ยเอามีแต่ว่าถ้าว่าผู้ใดเนาะอยากให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญอ่าให้อีกเนาะก็ทางบ่าวต้าก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย